สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Punika Gointer นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกในการทำช่อง YouTube ในรูปแบบนี้นะคะ ทุกคนที่กำลังมองหา หรือกำลังอยากที่จะมีแฟนต่างชาติ อย่าพลาดเด็ดขาด กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะปูเป้ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะปูเป้ชื่อปุณิกานะคะ อายุ 42 ปี เป็นผู้หญิงไทย อยู่ประเทศไทย และอยู่ภาคอีสาน มีลูกทั้งหมด 3 คน เป็น single mom นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่โสดแล้วนะคะ โสดมา 7 ปีย่างปีที่ 8 ปีนี้ไม่โสดแล้ว และก็ใกล้จะแต่งงานเร็วๆนี้แล้วด้วยนะคะ แฟนเป็นคนสหรัฐอเมริกาค่ะ เจอกันที่ไหนเจอในแอปหาคู่ค่ะอายุห่างกับแฟน 18 ปีนะคะ เป็นอุปสรรคหรือไม่ ไม่เป็นอุปสรรคใด ๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะปูเป้ถือว่าตัวเองเป็นกำลังตั้งไข่ ยังไม่ประสบผลสำเร็จในสายนี้ แล้วก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิตคู่ ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ปูเป้มีอยู่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกๆ คน และอยากให้ทุกๆ คนคิดแบบปูเป้ก็คือ เราต้องมองโลกในแง่ดี และมองบวกเท่านั้น เราเป็นผู้หญิงไทย เราสวยค่ะ เราสวย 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 เราเก่ง เราดี ท่องไว้แค่นี้รับรองไม่ว่าจะเป็นชาติไหนประเทศไหน ก็ชอบผู้หญิงไทยทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมาลงลึกรายละเอียดลึกลงไปกว่านั้นนะคะ บ๊ายบายจ้า